ว้าว วันนี้นึ่งอะไรนี่ ดูผักเราค่ะ บวบ ได้บวบค่ะ เราต้องนึ่งปลาให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะใส่บวบลงไปค่ะ วันนี้ผักไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ได้บวบมา แล้วก็ได้อะไรอีก เอ้ย แล้วก็มี เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ค่ะ ดอกเพกาค่ะ ดอกหมากลิ้นฟ้า ภาษาอีสาน อันนี้คือดอกเพกานะคะ วันนี้ร่วงมาสามดอก ได้มาสามดอกนะคะ แล้วก็นี่ได้ถั่วค่ะ ถั่ว ได้ถั่วมานะคะ แล้วก็ดอกกระเจียวนะคะ นี่ค่ะ ดอกกระเจียว ได้ดอกกระเจียวมา แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็มีสาเกอยู่ สาเกนึ่งด้วยค่ะ นี่ ตัวใหญ่ไหมคะ ไม่ใหญ่แล้วค่ะ ปลาเก้งวันนี้ ปลานาค่ะ ปลาเก้ง ได้ปลาเก้งมา ปลาเขื่อนค่ะ ปลาเขื่อน ขอให้เป็นปลานานะคะ เนี่ย ได้ปลาเก้งมา ได้ปลาเก้งมา นี่ค่ะ ว้าว ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อันที่เห็นนี่คืออะไร อันนี้คือต้นแมงลักนะคะนี่ ผักอีตู่บ้านเราเนี่ย เราไม่ได้กินหรอกค่ะ เราเอามาใส่เพื่อให้กลิ่นเขาเข้าไปในปลานะคะ นี่ แล้วก็นี่ มันแก่แล้วก็ลองดูว่ามันอร่อยไหม นี่ค่ะ ลองดูว่าจะอร่อยไหม กินข้างในค่ะ อะไรอ่ะ นี่ค่ะ อะไรอ่ะ อะไรก็คือ นี่ค่ะ ใครทราบมั่งเอ่ย นี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ ทราบไหมคะ นี่ เฉลยค่ะ เฉลย เฉลย เฉลยค่ะ เฉลยเป็นอะไรดีนะ <laughs> เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ มันเราวันนี้ กินแค่นี้ แล้วมีอะไรอีกอะที่จะกินวันนี้ ว้าว นี่ นี่ค่ะ ไข่เจียว นี่ใส่อะไร ใส่หมูสับค่ะ ไข่เจียวหมูสับ วันนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกด้วยค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ น้ำพริกของเรา คุณย่าทำเองค่ะ นี่ มาค่ะมา